เอาแล้ว
อกหักไม่ว่านะครับ original นะครับ F sharp minor นะครับผิดมากไหม
ครับผม
คีย์ A นะครับบวก6เป็น E flat นะครับ
บวกหกเลย
อยู่บำรุง คีย์ A นะครับบวก2เป็น B boy นะครับคิดถึงดังๆ จากคีย์ F นะครับลบ3เป็นคีย์ D dog นะครับ รู้ไหมนะครับคีย์ A นะครับลบ3เป็น F sharp นะครับช้าไปไหมเธอ F sharp บวก1นะครับเป็น G นะครับ
จี
G ครับ G อยากบอกเธอเหลือเกิน D dog นะครับเหมือนเดิม
ครับผม
เธอมีเวลาฟังแค่ไหนคีย์ C นะครับเหมือนเดิมนะครับ
โอเค
ครับแล้วก็ขอฝากไว้อีกเรื่องนึงนะครับคือ เราซ้อมยังไงนะครับขอให้ขึ้นไปตอนที่เราซ้อมกับ backing track อะไรก็แล้วแต่ครับ
กับใช่
คือ จำให้มันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
ใช่แล้วระหว่างที่ blocking ก็ซ้อมไปด้วยเพราะว่าเราจะมีการ record ไว้ในรอบสุดท้ายที่ของการซ้อมใช่ไหมลูกนะ แล้วก็ซ้อมไปด้วยฟังไปด้วยครูเข้าใจวันนั้นอ่ะคือสมาธิเด็กๆมันกระจายมากมันต้องทำหลายอย่าง เข้าใจเลยเพราะว่าโดนดึงเหมือนแบบโดนทึงทุกอย่างทำนู่นทำนี่ทุกอย่างงั้นสมาธิมันมีโอกาสแกว่งได้งั้นก็อวยพรให้ <laughs> สุขภาพแข็งแรงนะลูกเนาะแล้วก็ทำโชว์ให้สนุกที่สุดพี่ต้องสนุกนะครับไม่ต้องไปซีเรียสเลยว่ามันจะต้องต่อสู้อะไรเงี้ยคือถ้าเกิดเราสนุกที่จะต่อสู้เดี๋ยวมันดีเองเนาะแล้วก็กลับมาเจอกันให้ครบ
อืม
อย่าเลย
มันได้ feel แล้วเกินดนตรีเนี้ย
อีกรอบแล้วนะ
วี
บอกไฟเลย
11 ครับหนาวหนาว
คุณคือ The winner ตึงโต๊ะตึงติ้ว
ไปละครูไปละ
ดูดาวขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ